สวัสดีครับทุกคน แล้วก็ทำตามสัญญาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมารีวิว Netflix Series Life After Death with Tyler Henry นะครับทุกคน นี่แหละครับคือคนที่ผมบอกว่าอ่ะไม่ใช่คนที่ผมบอกนะ คนที่ Netflix เขาได้อ่าเคลมว่าเป็น medium หรือว่าร่างทรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็มีคนที่รอที่จะต่อรอต่อคิวนะครับขอโทษรอต่อคิวที่จะได้มาพบกับเขาได้ให้เขาช่วยเนี่ยถึง สามแสน คนด้วยกัน และตอนนี้ทาง Netflix ก็ได้คิดว่าเท่าที่ผมไปอ่านมานะครับในอินเทอร์เน็ตก็พอซีรีส์นี้ได้ถูกปล่อยออกไปใน Netflix อ่ะก็น่าจะมีคนมากขึ้นอีกเยอะแยะเลยแหละครับที่รอต่อคิวเพื่อให้เขาช่วยเพื่อที่จะได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เขาแบบเป็นร่างทรงให้จิตสัมผัสให้อะไรใช้จิตสัมผัสให้กับคนเหล่านั้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Review Series and Movies นะครับ แล้ววันนี้ก็น่าอย่างทุกคนรู้นะครับผม Life After Death นะครับ with Henry Tyler อ่า Tyler Henry ครับผม ขอโทษทีครับผม Tyler Henry นะ ก็ประมาณว่าเกี่ยวกับก็คือคนนี้เขาเป็นจิตสัมผัสมีสปอยนะทุกคนมีสปอยนะครับผม แต่จะไม่เยอะมากครับ มีสปอยเล็กๆน้อยๆนะอ่า Tyler Henry เขาเป็นจิตสัมผัสก็คือง่ายๆว่าเขาเป็นร่างทรงเขาเรียกตัวว่า medium ครับผมหรือว่าร่างทรงนั่นเองที่แบบมีจิตสัมผัสกับกับคนที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบสปิริตหรือว่าเป็นวิญญาณของมนุษย์หรือว่าของสัตว์ก็ตามนะครับประมาณนั้นออกแนวว่าประมาณแบบเห็นนิมิตเห็นอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วว่าก็ Netflix ก็ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ซีรีส์แบบเป็นหนังภาพยนตร์หรืออะไรนะครับมันเป็นกึ่งสารคดีครับผมเป็นแบบเอ่อ documentary เป็นกึ่ง documentary หน่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับประมาณนั้นแล้วก็อ่าตอนนี้มันรู้สึกว่าจะมาแค่ประมาณอืมเก้า อี พี เองครับใช่ตอนนี้มาแค่เก้า อี พี เท่านั้นแล้วก็มีข่าวออกมาว่าแน่นอนว่าพอซีรีส์ Life After Death with Tyler Henry ออกมามันถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างโด่งดังอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้รับผลตอบรับดีมากก็น่าจะมีซีซั่นต่อไปอย่างแน่นอนซึ่งผมมาดูครบหมดแล้วนะครับเฉพาะซีซั่นแรกนะเก้าตอนก็โอเคโอเคอยู่เหมือนกันก็อืมถือว่าถ้าเกิดใครที่สนใจหรืออยากจะแบบเออมีคำถามหรือจะไปดูซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ไปดูกันได้เลยทุกคนแล้วถ้าเกิดดูแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะว่าอะไรจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวต่อจะเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผมตื่นเต้นนิดนึงครับจะเจอกันคลิปหน้านิดนึงเดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับ อี พี หนึ่งเพราะนี่คือ อี พี ศูนย์นะครับทุกคนใครชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายทุกคนแล้วก็แบบมาคอมเมนต์ประสบการณ์ก็ได้นะทุกคนว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะหลังจากที่ได้ไปรับชมกันแล้วนะ